ไพ่วันอาทิตย์อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่วันอาทิตย์อยากบอกอะไรคุณคะ มาดูกันนะคะ ห้าใบค่ะ วันอาทิตย์อยากบอกอะไรคุณคะ มาดูกัน สองไม้เท้ารอคอยข่าวสาร รออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือรอคนไกลนะคะ ที่จะเดินทางมาหาได้นะ Strength คุณเป็นคนที่อดทนและเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณผ่านไปด้วยดีด้วยความเข้มแข็งนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ King of Swords คุณก็เป็นคนที่เด็ดขาดด้วยนะคะ ค่อนข้างจะชัดเจนดูแลตัวเองได้นะคะ คำไหนคำนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่ ตรงๆพูดตรงๆนะคะ หกดาบนะคะ คุณเคยหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ Judgment แต่นับจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้พ้นจากสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ นี่ค่ะ The Lover เป็นเกณฑ์ที่ใครบางคนรอคอยคนไกลนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดน คุณรอคอยอย่างอดทนนะคะ คุณชัดเจนกับเขาที่รออยู่นะคะ คุณเด็ดเดี่ยวจิตใจรอ บางครั้งคุณก็คิดจะหันหลังให้กับสิ่งที่คุณรอคอย แต่ไม่เป็นไร นับจากนี้ไปนะคะ Judgment จะมีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้คุณชัดเจนและเป่าประกาศให้ชัดเจน นั่นก็คือความรักที่คุณดึงดูดมานะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ